หยังแม่นหยังแม่นหยังแม่นหยังโอ้อะไรนี่กูเลอะเลยนี่ อู้ อู้ ยา นั่งหลังก็สบายนั่งหน้าก็สบายยังไม่ต้องลบ <laughs> สบายมีคนลากเรียบร้อย
ลงอุโมงค์เลย
มาจอดตูดรถครับวางกลวยครับตอนนี้รถก็ยังติดมาก เพิ่งผ่านศูนย์ราชการมา รถยังติดเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ นี่ตอนนี้เรากำลังผ่าน พันทิพย์นะครับพี่น้องพันทิพย์พลาซ่า โอ้ นี่ครับ ผ่านเดอะมอลล์งามมาแล้วครับพี่น้องครับ ติดคือเก้ารถ ตอนนี้เราก็ผ่าน มหาลัยเกษตรศาสตร์ครับนี่ รถก็ยังติดเหมือนเดิม โอ้ ระยะทางแค่นี้ก็ ไกล ขนาดเสาร์อาทิตย์นะวันธรรมดาจะบ่หนักเหรอ นี่รถเราก็ยกเรียบร้อย กับทีมงานครับพี่น้องครับ นี่ แต่ปัญหาใหญ่เราไม่อยู่ตรงนี้ <laughs> คือ รถเรา คาดพังครับพี่น้องครับนี่ ต้องรอ รถยกไปที่ อู่อีกทีนึงครับ มาจอดพอจะเอารถออกไม่ได้เลยคาด ไม่ยก เหยียบลงไปแล้วก็จมเลย เสียเงินอีกแล้วครับพี่น้องลากก็มาแล้วครับพี่น้องครับนี่ เสียเราเสีย ต้องลากไปซ่อมคาดพัง วางแจ็คครับพี่น้องครับนี่ ทีมงาน นั่งรอในรถ โอ้ย ลากครับลาก โดนยกขึ้นแล้วครับพี่น้องครับจื
นี่แต่พวก
บโอ
เมืองเจ้พายกระเป๋าลึงๆออกมาข้างหลังก็
ย ทีมงานข้างหลังก็เป็นบ่อนนะครับแตกตื่นกันหมดรถ พึบปับพึบปับมา บ่อนแตกกันข้างหลังครับพี่น้องครับ แตกตื่นทั้งบ่อนครับนี่ โอ้ย ถามกันใหญ่ว่าเป็นอะไร ไปทีนี้ครับพร้อมออกเดินทางครับพี่น้องครับ เราโดนลากแล้ว โอ้ มา
เขาซาวะ
เข็นรถมายกรถน้อยรถมาลากเรากลับอีก
ปียังสบายวะ แม่เดี๋ยวก็ขูดบัว
ว่าจะคำนวณพอดีหรือมั้ง
เสี้ยนนี่เดียวนะพวกนี้เนาะ
รถ10 ล้อพ่วงยาวกว่านี้มันยังขับได้
เดี๋ยวเลยวะ
ไปเลยทีขนนักเล่นกลับบ้านหมด นี่พวกนี้มาซื้อน้ำไปซื้อนี่แล้วกลับไปอีกนั่นทีมงานโอ้โห
เจน
ตกใจนักเล่นตกใจออกมาหมดเลย ไปนะครับ
อ๋อทั้งคุณเนาะ
รถเราก็โดนลากไปแล้วตอนนี้ ไปอู่แล้วครับไปซ่อมครับพี่น้องครับนี่ <laughs> โอ
ใจพวกนั่งไอ้พวก้นั่งข้างหลัง
ย นั่งหลังก็สบายนั่งหน้าก็สบายไม่ต้องลบ <laughs> สบายมีคนลากเรียบร้อย
ลงอุโมงค์เลย
อ้าว
อุโมงค์ตัวลงเลย
อุโมงค์ยังนี่ โอ้อุโมงค์นุ่น
อุโมงค์ แยกเกษตร
อุโมงค์แยกเกษตรก็เส้นเดียวมากเมื่อกี้มันเลยนี่ ลาดพร้าวเกษตรศาสตร์บางเขน
อุโมงค์บางเขนอะไร
ไปไหนเนาะเราที่นี่อุโมงค์บางเขนเอารถเราก็ยกลง เรียบร้อย มาดูกันว่าเราจะซ่อม เท่าไหร่ครับถึงอู่แล้วครับนี่ นี่อู่ซ่อมรถ รถกะเสียหวยก็บ่ให้ถูกหายโอ้ยซื้อทะเบียนไปตั้งหลาย ก็บ่ออก มีโตแน่แล้วในป่าไม่ จักโตมันใหญ่ดินทักแท้ ยังแม่นยังแม่นยังแม่นยังโอ้ยมายืนอยู่ไกลเลยจังใดเจ้านี่ฮะ เลยพี่ โอ้รู้อยู่ ไปไส ฮะ อย่า นั่งหลังก็สบายนะ อยากต้มบ่ ไม่ต้องลบ อยากต้มบ่นี่ มีคนลาก อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย จะใส่รถแล้วสักที จอดตูดรถครับวางแล้วครับตอนนี้รถก็ยังติดมาก เพิ่งผ่านศูนย์ราชการมา รถยังติด
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเหลือแต่การขยับข้อต่อ
ตอนนี้เรากำลัง
รวมๆแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
พันทิพย์นะครับพี่น้องพันทิพย์ภาษา
คนห้วยดอกจานของน้าบ้านเฮาคือเอาบุญ ใหญ่ จักจันเป็น ฝน ลอยงาม
รอหนักเหมือนกันครับพี่น้องครับ
และเจียวดอก อีกแล้ว ไม่เก่งลวกกินกับแจว
ตอนนี้เรา
อาฟ้า
หาอะไรเกษตรซื้อ
เมื่ออิงเลยอาย
รถก็ยก
คนเฮียงเก่า
ขนาดเสาร์อาทิตย์นะวันธรรมดาจะมันหนักแล้ว รถเราก็ยกเรียบร้อย ทีมงานครับพี่น้องครับ นี่ แต่ปัญหาใหญ่เราไม่อยู่ตรงนี้คือ รถเรา คาดพังครับพี่น้องครับนี่ ต้องรอ รถยก ไปที่ อู่อีกทีนึงครับ มาจอดพอจะเอารถออกไม่ได้เลย ไม่ยก เหยียบลงไปแล้วก็จมเลย เสียเงินอีกแล้วครับพี่น้องลากก็มาแล้วครับพี่น้องครับนี่ เสียเราเสีย ต้องลากไปซ่อมคาดพัง แจ็คครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับทีนี้จ่ายเงินเรียบร้อยที่เหลือคือ
ทีมงาน
เดินทางกลับบ้านครับพี่น้องครับ
ลากยกล้อเลยครับ
โอ้ย เอามาที่ให้ขึ้นทางใดไกล
ลากครับลาก ยกขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ โอ
อ้าว้เตรียมตัวกลับบ้าน
ทีมงานข้างหลังก็เป็นบ่อนนะครับแตกตื่นกันหมดรถ ปุ๊บปับปุ๊บปับมา บ่อนแตกกันข้างหลังครับพี่น้องครับ
ไปถอยครับออกกลับบ้านครับ แตกตื่นทั้งบ่อนครับเนี่ย ไปทีนี้กลับบ้าน
ตามกันเลยครับพี่น้องครับ
ขึ้นรถ
ไปทีนี้ครับพร้อมออกเดินทางครับพี่น้องครับ
ไปทีนี้ครับเดินทางกลับบ้าน
โดนลากแล้ว โอ้
ทำมาห้อง
เข็นรถมายกรถต้องให้รถมาลากเรากลับอีก
ไปทีนี้เรียบร้อยโอ้